สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Office Working Tip ค่ะ ในคลิปนี้นะคะเราจะมาพูดถึง 5 ทริคพื้นฐานค่ะสำหรับการพรีเซนต์นำเสนองานหรือพรีเซนต์อย่างไรให้คนฟังเข้าใจภายในระยะเวลาจำกัดค่ะ โดยโปรแกรมที่ใช้นะคะในคลิปนี้จะเป็น Canva ค่ะ ก่อนจะไปถึงทริคนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าทำไมเราต้องพรีเซนต์ให้ดีซะก่อน อย่างแรกค่ะ การพรีเซนต์คือการนำเสนอเพื่อให้ได้สิ่งที่เราต้องการ ไม่ว่าจะเป็นการของงบประมาณเพิ่ม การขอทำโปรเจกต์เพิ่ม ขอบุคลากรเข้ามา support ในหน้าที่การงานของเราหรือในหน่วยงานของเรา ถ้าเราพรีเซนต์และมีข้อมูลสนับสนุนมากเพียงพอ สิ่งที่เราร้องขอกับหัวหน้าค่ะ ก็มีโอกาสที่จะได้รับการตอบรับมากขึ้น อย่างที่สองนะคะทำไมต้องพรีเซนต์ให้ดี เพราะการพรีเซนต์คือความก้าวหน้าในอาชีพค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพใดๆก็ตามนะคะ คนที่พรีเซนต์ดีกว่าคนที่ไม่สามารถนำเสนอข้อมูลที่อยู่ในสมองหรือสิ่งที่ตัวเองทำออกมาได้นั้น โอกาสในการก้าวหน้าในอาชีพเนี่ยจะเทียบกันไม่ติดเลยค่ะสำหรับคนที่พรีเซนต์ได้และคนที่พรีเซนต์ไม่ได้นะคะ ส่วนข้อที่ 3 ค่ะก็ต่อยอดมาจากการก้าวหน้าในอาชีพนะคะ ก็คือโอกาสในอนาคตของเราค่ะ ถ้าเราสามารถพรีเซนต์หรือนำเสนอไม่ว่าจะเป็นนำเสนองานนำเสนอสไลด์ หรือแม้กระทั่งนำเสนอตัวเองนะคะ ต่องานต่อโครงการใด ๆ ถ้าเราสามารถพรีเซนต์ได้ดีแล้ว อนาคตของเราย่อมสดใสแน่นอนค่ะสำหรับนักเรียนนักศึกษานะคะ อาจจะนำไปพรีเซนต์ให้อาจารย์ เพื่อให้ท่านเข้าใจค่ะว่าสิ่งที่เรากำลังทำแทบตายเนี่ยคืออะไร สิ่งที่ได้กลับมาก็คือเกรดที่เราดีขึ้นนะคะ รวมถึงพรีเซนต์เพื่อได้รับของเงินทุนต่างๆ จากหน่วยงาน ทริคนี้ก็สามารถใช้เป็นพื้นฐานได้เช่นเดียวกันค่ะ ก่อนที่เราจะมาถึงทริคนะคะ เรามาดูปัญหาหลักในการพรีเซนต์กันค่ะว่า เวลาเราพรีเซนต์เนี่ยจะมีปัญหาอะไรบ้างนะคะ ข้อแรกค่ะ การที่เราทำงานข้อมูลเนี่ยจะมีมากมายเลยเข้ามาทุกวัน ข้อมูล support ข้อมูลหรือข้อมูลสนับสนุน ข้อมูลที่เราต้องการพรีเซนต์หรือข้อมูลที่ต้องการส่งต่อให้คนฟังเนี่ยรับรู้เนี่ยมีเยอะมาก จนเราไม่รู้จะเลือกอันไหนมาลงดี สิ่งที่ทุกคนทำส่วนมากนะคะ ก็คือว่าเอาข้อมูลทุกอย่างที่เราทำเนี่ยใส่เข้าไปหมดเลย เป็นพรีเซนต์ที่อัดแน่นไปด้วย text ตรงนี้ค่ะเป็นปัญหาเลยค่ะในการพรีเซนต์เพราะเวลาคุณพรีเซนต์เนี่ยคุณก็เป็นการเหมือนอ่านสไลด์พรีเซนต์นั้นๆนะคะ อาจจะไม่เข้าคนฟังอาจจะงงๆ หรือว่าข้อมูลเยอะเกินไป ด้วยเวลาจำกัดค่ะทำให้เราไม่สามารถนำเสนอข้อมูลที่เยอะขนาดนี้ให้กับผู้ฟังได้อย่างชัดเจนและเข้าใจค่ะ ข้อต่อเนื่องจากข้อมูลเยอะเนาะถ้าเรานำข้อมูลทั้งหมดเนี่ยมาลงพรีเซนต์ โอกาสในการโดนตัดจบมีสูงมากค่ะ ต้องบอกว่าหัวหน้างานหรือแม้กระทั่งอาจารย์ในการพรีเซนต์แต่ละงานเนี่ยมีระยะเวลาจำกัด อาจจะเป็น 5 นาที 7 นาที 10 นาที หรือบางครั้งอาจจะเป็นครึ่งชั่วโมงนะคะ การพรีเซนต์สั้นๆ โดยเฉพาะพรีเซนต์กับหัวหน้างานเนี่ย มีระยะเวลาในการฟังเราจำกัด ถ้าเราไม่สรุปข้อมูลให้ชัดเจนตรงประเด็นแล้ว แล้วก็โอกาสสูงมากเลยค่ะ ที่จะโดนหัวหน้างาน หรืออาจารย์ตัดจบก่อนได้ ข้อสุดท้ายค่ะ เวลาเราพรีเซนต์ไปนะคะ เคยไหมคะว่าพอมองไปดูที่หน้าผู้ชมค่ะ ก็จะเจออาการงงงงวยๆ เอ๊ะ เรากำลังพูดถึงอะไรอยู่ หรือคนฟังเนี่ยไม่เข้าใจนั่นเองค่ะว่าเรากำลังนำเสนออะไร กำลังพรีเซนต์อะไรให้เขาอยู่นะคะ ตรงนี้เราทราบถึงปัญหาเนาะ ปัญหาหลัก 3 ข้อในการพรีเซนต์ เรามาดู 5 ทริคกันค่ะว่า 5 ทริคเนี้ยจะสามารถแก้ปัญหาในการพรีเซนต์ของเราได้อย่างไรบ้างนะคะ ข้อแรกค่ะ ทริคที่ 1 ในสไลด์นะคะ ใน1 พรีเซนต์สไลด์ 1 หน้าเนี่ย ไม่ควรจะมีเนื้อหาเกินกว่า 3 หัวข้อค่ะ ทำไมนะคะ เพราะว่าถ้าเรามีเนื้อหาเยอะเนี่ย เยอะเกินไปมีข้อมูลเต็มไปหมดเลย เราไม่สามารถมุ่งไปที่ประเด็นสำคัญได้ เวลาเราทำ พรีเซนต์สไลด์ เราควรจะจัด priority หรือจัดประเด็นสำคัญค่ะว่าประเด็นไหนสำคัญมากที่สุด และคัดความสำคัญ 3 อันดับแรก หรืออย่างมากนะคะ 5 อันดับแรกในการพรีเซนต์แต่ละหน้า การที่เราโฟกัสหรือมุ่งไปที่ประเด็นสำคัญนั้นทำให้แต่ละหน้าเนี่ยเกิดการโฟกัส คนที่ฟังเราอยู่เนี่ยสามารถดูได้ว่า โอเค เรากำลังพูดถึงเรื่องนี้อยู่นะ ไม่ได้นั่งตั้งหน้าตั้งตาอ่าน texting หรือข้อความที่เราพิมพ์เข้าไปอยู่ในสไลด์ ข้อ 3 ค่ะ ข้อนี้สำคัญมากเลยก็คือว่าเวลาเราพรีเซนต์เราก็อยากจะให้คนฟังเนี่ยจดจำได้ใช่ไหมคะว่าเรากำลังพรีเซนต์อะไรอยู่ ถ้าเรามีข้อมูลเยอะเกินไป แน่นอนค่ะว่าขนาดเราเองเรายังต้องไปยืนอ่าน แล้วคนฟังล่ะเขามีเวลาให้เราแป๊บเดียว แถมเป็นข้อมูลที่อาจจะไม่เคยรู้มาก่อนด้วยซ้ำ เขาจะจำเราได้ไหม การโฟกัสไปที่ 3 point นะคะ หรืออย่างมาก 5 point เนี่ย จะทำให้คนสามารถจดจำได้ว่าสิ่งที่เรากำลังพูดอยู่เนี่ย เรากำลังพูดหรือ พรีเซนต์อะไรค่ะ หน้านี้นะคะจะเป็นตัวอย่างค่ะว่าเวลาถ้าเราทำเป็น 3 ประเด็น เราสามารถเรียงได้นะคะ ตั้งแต่บนลงล่างนะคะ ซ้ายไปขวา หรือเป็น point ที่เป็นรูปขึ้นมาอย่างชัดเจนนะคะ จะทำให้คนเรากวาดสายตามองข้อมูลภายในสไลด์เนี่ยง่ายขึ้นค่ะ อันนี้เป็นทริคเล็กน้อยนะคะสำหรับคนไทยเนาะ คนไทยเราอ่านหนังสือจากซ้ายไปขวา เวลาถ้าคุณจะเรียงลำดับข้อความค่ะ หรือข้อมูลที่เรามี เราก็ควรจะเรียงลำดับจากความสำคัญมากสุดอยู่ซ้ายสุด กลางก็คือความสำคัญรองลงมา ทริคข้อต่อมาค่ะ ทริคข้อที่ 2 ใน 1 หน้าเนี่ยไม่ควรจะพรีเซนต์เกิน 1 นาทีค่ะ ถ้าเรามีการพรีเซนต์ที่ดีหรือการเตรียมที่ดีตั้งแต่ข้อทริคที่แรกมาอยู่แล้วนะคะ ตัวเนี้ยมันจะช่วยได้ค่ะ เพราะปกติใน 1 หน้าเนี่ยถ้าเรากำหนดไว้ 3 หัวข้อ ส่วนมากนะคะจะไม่ค่อยเกิน 1 นาที แต่ค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อป้องกันในการทำผิดพลาดนะคะ ก็ซ้อมให้มากค่ะ ซ้อมให้มากก่อนจะมีการพรีเซนต์จริง และมีการกำหนดระยะเวลานะคะ ว่าต่อหน้าเนี่ยเราควรจะใช้เวลาเท่าไหร่ และถ้าสมมติเป็นการพรีเซนต์ที่ต้องมีเวลาจำกัดจริงๆ อย่างการ pitching หรือการนำเสนอแบบหัวหน้าบอกฉันมีเวลา 5 นาที ฉันมีเวลา 10 นาทีเนี้ย เราต้องกำหนดค่ะว่าพรีเซนต์ของเราทั้งหมด 10 หน้า หน้าที่ 5 เราควรจะพรีเซนต์ถึงเวลาที่เท่าไหร่แล้ว ถ้ามากไปเราต้องพรีเซนต์ที่เหลือเนี่ยเราควรกระชับข้อมูลหรือเนื้อหาแล้ว เพื่อให้สามารถจบในระยะเวลากำหนดได้ค่ะ ทริคข้อที่ 3 นะคะ เรียงลำดับการนำเสนอให้ดี หรือการทำ storytelling ที่ดีนั่นเองค่ะ วิธีการเล่าเรื่องนะคะ อันนี้ต้องบอกว่าวิธีการเล่าเรื่องเนี่ยมีหลายแบบมากเลย มีการทำพวก content marketing ต่างๆ นานา สามารถไป search หาเพิ่มได้เลยนะคะ มีมากเลย แต่อันนี้เอาแบบง่ายที่สุดเลยค่ะว่า เวลาการพรีเซนต์คิดไม่ออกบอกไม่ถูก เอาจากเหตุไปผล หรือจากผลไปเหตุก็ได้ค่ะ อย่างแรกนะคะ ถ้ามาจากเหตุไปผล การเล่าเรื่องราวจากเหตุไปหาผลเนี่ย เหมาะสำหรับการเล่าเรื่องให้เห็นภาพตามไปทีละขั้นตอน โดยเน้นจากภาพรวมภาพใหญ่ก่อน อย่างเช่น จากสภาพเศรษฐกิจภายใต้การระบาดของโควิด-19 ทำให้เกิดสิ่งที่ 1 สิ่งที่ 2 สิ่งที่ 3 และส่งผลให้เกิดสิ่งที่ 1 สิ่งที่ 2 สิ่งที่ 3 ขึ้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการสร้างภาพให้คนฟังเนี่ยเห็นภาพตามง่ายขึ้น แต่ในทางกลับกัน ถ้าเราไม่มีเวลาในการบรรยายภาพขนาดนั้น เราต้องการสรุปรวบรัดจับประเด็นได้ทันทีนะคะ ก็คือนำจากผลไปเหตุก่อน ผลไปเหตุเนี่ยเหมาะสำหรับการนำเสนอให้หัวหน้า หรือคนฟังที่มีเวลาฟังเราน้อยๆนะคะ อย่างเช่น เราบอกไปเลยค่ะว่า ในการพรีเซนต์งานครั้งนี้จากไตรมาสที่ผ่านมารายได้ของแผนกของเราเพิ่มขึ้น 10% เนื่องจากสิ่งที่เราเคยทำไปแล้วนู่นนั่นนี่นะคะ และสิ่งที่เรากำลังขอสำหรับไตรมาสหน้าก็คือสิ่งนี้สิ่งนั้นสิ่งโน้นนะคะ เพื่อให้เราได้รับสิ่งที่เราต้องการร้องขอในระยะเวลาอันสั้นค่ะ ทริคที่ 4 ค่ะ อันนี้ต้องระวังเลยนะคะ โดยเฉพาะคนที่อยู่ในสายอาชีพที่มีความเฉพาะเจาะจงสูงๆ ในการทำงานของทุกวันของเราเนี่ย เราจะมีความเคยชินในการใช้ศัพท์เทคนิค jargon ต่างๆ ศัพท์คำย่อที่เราสามารถเข้าใจกันได้ภายในแผนก เวลาเราพรีเซนต์นะคะ โดยเฉพาะพรีเซนต์กับกลุ่มที่มีหลายแผนกรวมกัน ต้องอย่าลืมค่ะว่าแผนกอื่นเนี่ย บางศัพท์บางคำที่เราย่อในแผนกเราเข้าใจแบบนึง แผนกอื่นอาจจะเข้าใจอีกอย่างนึงก็ได้นะคะ ดังนั้นอันนี้ก็ต้องระวังไว้ค่ะ หรือแม้กระทั่งบางอย่างเราย่อกันเองขึ้นมา คนอื่นเวลาพูดออกไปแล้วคนอื่นไม่เข้าใจ ตัวเนี้ยความเคยชินก็มีผลทำให้สไลด์หรือการพรีเซนต์ของเราเนี่ยติดขัดหรือคนฟังไม่เข้าใจได้นะคะ วิธีการแก้ไขค่ะ เวลาทำ พรีเซนต์หรือทำสไลด์พรีเซนต์เสร็จแล้วนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ ตรวจสอบคำศัพท์ก่อน ให้เช็คศัพท์เฉพาะในทุกหน้าของสไลด์พรีเซนต์ที่เรามีอยู่นะคะ มาดูค่ะว่าสิ่งที่เราทำหรือสิ่งที่เราคุ้นเคยเนี่ยมันไปอยู่ในนี้หรือเปล่า ให้พยายามปรับศัพท์พวกนั้นให้เป็นคำกลางๆที่ทุกคนสามารถเข้าใจได้ง่าย อย่างที่2ค่ะ ซ้อมอีกแล้วค่ะ ซ้อมพรีเซนต์แต่ข้อนี้นะคะสำหรับการ test ว่าเราใช้ศัพท์เฉพาะหรือเปล่า ควรจะซ้อมให้เพื่อนที่ไม่ได้อยู่สายอาชีพเดียวกันฟัง เพราะทำไม เพราะถ้าเราพรีเซนต์ให้เพื่อนที่อยู่ในสายอาชีพเดียวกันฟัง เขาก็จะรู้สึกคุ้นเคยคำพวกนั้นที่เราพรีเซนต์และไม่ได้รู้สึก ถ้าเราพรีเซนต์คำศัพท์เฉพาะมากๆเนี่ย ถ้าเรามองหน้าเขานะ เราจะเห็นความงงจากหน้าเขาอย่างชัดเจนนะคะ เราจะรู้ได้แล้วว่าวิหน้านี้แหละ เราต้องเปลี่ยนนะ ตรงนี้เพื่อนเราไม่เข้าใจนะ เวลาเราไปพรีเซนต์กับแผนกอื่นก็เช่นกันค่ะ แผนกอื่นก็มีโอกาสที่จะไม่เข้าใจเราอย่างเช่นเพื่อนเราเหมือนกันนะคะ ทริคที่ 5 ค่ะ หาโอกาสไปซ้อมนะคะ หน้าสถานที่จริง หรือไปซ้อมหน้างานค่ะ ต้องบอกว่าถึงแม้เราจะซ้อมเป็นพันๆครั้งเลยหน้าคอมหรือใดๆก็ตาม แต่ถ้าเรามีโอกาสจริงๆนะคะ ให้ไปซ้อมหน้าสถานที่จริง เพราะว่าสถานที่จริงค่ะ เรามีระยะห่างระหว่างคนพูดและคนฟังเท่าไหร่ การเดินนะคะ คือบางทีเราพูด on stage เนาะ หรือเราพูดบนเวทีอย่างเงี้ย เราไม่จำเป็นต้องยืนอยู่เฉยๆ เวลาเราพูด 5 นาที ถ้าเรายืนเฉยเป็นรูปปั้นเงี้ย บางทีมันก็จะทำให้ดูอึดอัดไปนิดนึง การที่เราใช้ stage หรือใช้พื้นที่บนเวทีให้เป็นประโยชน์ก็คือการเดิน การทอดสายตาไปที่ผู้ฟังมุมต่างๆของห้องเนี้ย เป็นการเพิ่มโอกาสให้คนฟังเข้าใจเรามากขึ้นนะคะ ดังนั้นถ้าเรามีโอกาสค่ะ แนะนำค่ะ encourage มากๆ ให้ไปซ้อมหน้าสถานที่จริง ลองขึ้น stage ดู ลองเดินบนเวทีดูค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง ไมค์มีจุดไหน สถานที่กว้างใหญ่ขนาดไหน การกวาดสายตาของเราไปยังผู้ชมเป็นอย่างไรบ้างนะคะ และลอง imagine ดูค่ะ อาจจะซ้อมสัก 2-3 รอบก็ได้ ถ้าเรามีผู้ฟังอยู่ข้างหน้าเรา เราจะมองเขาตรงไหน เราจะมีจังหวะพัก จังหวะการใช้มือใช้ไม้ของเราเนี่ยจะไว้อย่างไรดีนะคะ ตรงนี้ค่ะก็ต้องบอกว่า ก็คือซ้อมค่ะ ซ้อม ซ้อมและซ้อมนะคะ ยิ่งซ้อมทำให้พรีเซนต์ของเราดียิ่งขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ การพรีเซนต์นะคะ ไม่ใช่การยืนหลังโพเดียม และการพูดหลังไมค์เฉยๆ การพรีเซนต์ค่ะ เป็นการใช้ท่าทาง ใช้น้ำเสียง การใช้มือไม้ของเราประกอบกับการพรีเซนต์ไปด้วยนะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่าในการสื่อสารนั้น ข้อมูลที่เราพูดออกมานะคะ เป็นอย่างสุดท้ายเลยค่ะ ที่ผู้ฟังสามารถรับรู้กับเราได้ น้ำเสียงที่เราพูด ท่าทางที่เราแสดงออก การใช้มือ การวางมือ การเก็บมือ มีผลต่อความสำเร็จในการนำเสนอมากกว่า 70% ดังนั้นนะคะ เวลาเราซ้อม อย่าซ้อมแต่ข้อมูลค่ะ ซ้อมน้ำเสียงด้วย ซ้อมท่าทาง และซ้อมการวางมือในอิริยาบถต่างๆด้วยนะคะ และอีกข้อนึงนะคะ อันนี้ทริคสำหรับเป็นทริคในการพรีเซนต์ในช่วงแรกๆนะคะ สำหรับคนที่ยังไม่ค่อยคุ้นเคยในการพรีเซนต์มากๆ ก็คือเราควรจะทำสคริปต์สำหรับพูดนะคะ ช่วงแรกที่เราทำพรีเซนต์เนี่ย หากไม่มั่นใจเราควรเขียนเป็นสคริปต์เลยค่ะว่าในหน้านี้เราจะพูดอะไรบ้าง และเวลาพรีเซนต์เวลาซ้อมกับตัวเองเนาะ สามารถอ่านสคริปต์พวกนั้นได้เลยว่าในหน้านี้นะ เราจะพูดข้อมูลนี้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 จบอย่างไร พูดอย่างไร แสดงออกอย่างไรนะคะ เราก็ซ้อมตัวนี้ไปเรื่อยๆ ซ้อมสคริปต์ไปเรื่อยๆ พอซ้อมบ่อยๆ เราจะสามารถจำรายละเอียดได้ จำได้ว่าแต่ละหน้าเนี่ยเราจะพูดอย่างไร น้ำเสียงเราจะเป็นยังไง การแสดงออกมือไม้ของเราเนี่ยจะออกท่าไหนอย่างไรบ้างนะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่าซ้อมเท่านั้นที่จะทำให้พรีเซนต์ของเราดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ นอกจาก 5 ทริคนี้นะคะ เราก็จะมี เพิ่มเติมเล็กน้อยนะคะสำหรับเป็นตัวช่วยค่ะ เพิ่มโอกาสในการพรีเซนต์สำหรับอันนี้จะเป็นหัวข้อที่หลายๆคนชอบลืมนะคะ ก็คือว่าอย่างแรกค่ะ action สิ่งที่เราพรีเซนต์บางทีเราตื่นเต้นอะข้อมูลเราเยอะเราอยากพรีเซนต์สิ่งที่เราประสบความสำเร็จ สิ่งที่ทีมเราทำสิ่งที่เราได้ งานที่เราได้ออกมา แต่พูดไปพูดมาจบลงด้วยการที่เราลืมไปค่ะว่า เราต้องการพรีเซนต์เพื่ออะไร เพราะทุกครั้งที่เราพรีเซนต์เราคาดหวังค่ะว่าเราต้องได้รับอะไรกลับมาจากผู้ฟังนะคะ ดังนั้นอย่าลืมค่ะ ขมวดปมด้วย action สิ่งที่เราต้องการนะคะ อย่างที่2ค่ะ อย่างที่ trick ที่สุดท้ายที่บอกนะคะ คือเสียงและท่าทาง มีโอกาสทำให้เราพรีเซนต์สำเร็จมากถึง 70% ดังนั้นเวลาคุณพรีเซนต์ inner ค่ะ ต้องมาค่ะ inner คุณต้องมานะคะ ถ้าพรีเซนต์แล้วมีความกระตือรือร้น โอกาสในการพรีเซนต์สำเร็จ หรือคนฟังอยากฟังเราเรื่อยๆเนี่ย ก็มีมากกว่านะคะ ถ้าเราพรีเซนต์แบบว่า monotone นะคะ วันนี้นะคะ จะมาพรีเซนต์เรื่อง แน่นอนค่ะว่าสัก 3 สไลด์เนี่ยคนอาจจะเบื่อ หรือขั้นแรงกว่าอาจจะสับผงกใส่หน้าเราเลยก็ได้ค่ะ ดังนั้นนะคะ ทุกพรีเซนต์ค่ะ อย่าอายค่ะ inner ค่ะ คุณต้องมานะคะ ข้อสุดท้ายนะคะพรีเซนต์ถ้าเรามีแต่ข้อความอย่างเดียว มันก็จะทำให้ดูน่าเบื่อไปหน่อย กราฟิกต้องมีนะคะ มีการจัดเรียงหน้าตาให้สวยงาม มีการใช้รูปประกอบที่เข้ากับเนื้อหาที่เรากำลังนำเสนอ ซึ่งตัวนี้ค่ะ เราจะมีการสอนทำกราฟิกง่ายๆสำหรับสไลด์นะคะ ในคลิปต่อๆไปค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ตัว PowerPoint เองนะคะ หรือการใช้ Canva ค่ะ ที่เดี๋ยวนี้สามารถทำสไลด์มีแอนิเมชันได้ง่ายดายมากขึ้นค่ะ อย่างตัวนี้ค่ะในคลิปนี้เราก็ใช้ Canva ทำนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับ 5 ทริคพื้นฐานสำหรับการพรีเซนต์นำเสนองานอย่างไรให้คนฟังเข้าใจภายในระยะเวลาจำกัดนะคะ ถ้าหากฟังดูแล้วยังมีข้อสงสัยประการใดค่ะ สามารถสอบถามเข้ามาในคอมเมนต์ของคลิปนี้ หรือส่งคำถามเข้ามาที่ Facebook Fanpage Office Working Tip ได้เลยนะคะสำหรับ 5 ทริคพื้นฐานสำหรับการพรีเซนต์ก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ ขอรบกวนเวลาอีกสักเล็กน้อยนะคะ ในการ Subscribe YouTube ช่องนี้ หรือช่อง Office Working Tip รวมถึงกดไลค์แฟนเพจ Office Working Tip เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ